วันแรกของการเข้าปริวาสกรรม ป่าช้าจีนนะครับ ป่าช้าจีนบางเหรียงควนเนียงครับ สงขลา
สาธุครับ 26 สาธุครับ 27 สาธุครับ 28 สาธุครับ 29 สาธุครับ 30 สาธุครับ 31 สาธุครับ 32 สาธุครับ 33 สาธุครับ 34 สาธุครับ 35 สาธุครับ 36 สาธุครับ 37 สาธุครับ
เยอะกว่านี้เข้าไว้เยอะกว่านี้ ใส่กระติกน้ำ
สาธุครับ 39 สาธุครับ 40 สาธุครับ 41 หมดแล้ว สาธุครับ 42 ครับ หมดพอดีครับ 43 44 45 46 47 48 ครับ เอาเลขที่ออกงวดนี้ 48 ครับ
พระกำลังรอตักภัตตาหารครับ